นิยายเรื่อง ผู้หญิงแล้วไงไม่ได้อ่อนแอสักหน่อย ตอนที่สิบเก้า วันต่อมา ที่โรงเรียน ตอนเที่ยง บนดาดฟ้า นั่งอยู่ เดินมา นั่งข้างๆ หอมแก้มชินะ เง้อ กินข้าวแล้วเหรอ หืม กินแล้ว ฮ่า นี่นายจะทำอะไรน่ะ ออกไปเลยเดี๋ยวคนเห็นนะ อะไรกันแค่นี้เอง เขินเหรอ เราเคยจูบกันแล้วนะ แถมเกือบ ยิ้ม หน้าแดง อีตาบ้า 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 ทุบท้องซากิ โอ๊ยโอ๊ย จับมือชินะไว้ เฮ้ย เชอะ จับมือข้างนึงของชินะมา จุ๊บบนฝ่ามือชินะอย่างนุ่มนวล เขิน ปล่อยมือชินะ ขออยู่อย่างนี้สักพักนะ หลับตา หลับ หลับแล้วเหรอเนี่ย ฮ่า มองหน้าซากิ หน้าม้ายาวจัง เปิดผมหน้าม้าซากิออกนิดนึง แผลอะไรน่ะ กำลังจะปิดหน้าม้าซากิ จับมือชินะไว้ สะดุ้ง มองหน้าชินะ อืม ดึงชินะนอน อะอึก จะเจ็บ ตอนนี้ ขอโทษที่ทำให้เธอ ขอโทษที่กัดเธอเป็นแผลนะ กอด ไม่เป็นไรหรอก แผลบนหัวของซากิคืออะไรนะ เดินมา คนอื่นๆ มาช้านะ <laughs> ก็ไม่ช้านะ มาตรงเวลาพอดีเป๊ะ งั้นเริ่มเลยไหม ได้ แต่จะไหวเหรอ พวกฉันมาสามร้อยคนนะ ฝั่งเรามากันแค่ร้อยคน จะไหวไหมนะ หันไปหาชินะ ยิ้ม มองเพื่อนๆตน ยิ้ม จะไหวไหม หันไปถามเพื่อนตัวเอง แค่นี้ จิ๊บจิ๊บ สบายเลยล่ะ เล่นขี้โกงแบบเนี้ยฮะ กลัวที่ไหนล่ะ โกงแบบเนี้ยแสดงว่ากลัวสินะ ยิ้ม ฮะ อย่าชักช้าลีลา มันเสียเวลา หยิบนาฬิกาขึ้นมา ตั้งนาฬิกาปลุก พวกฉันจะจัดการภายในสิบนาทีจบ วางนาฬิกา ถ้าทำได้ก็ลองดูซิ จับเวลา เริ่มการท้าสู้ทั้งสองโรงเรียนแล้ว ตอนที่ยี่สิบ จะต่อย หลบ ต่อยท้อง เตะหน้า ล้มไปนอนกับพื้น รุมมัน ยิ้ม แม่น้องสาวจบปีนี้เล่นสนุกสนุกกับพี่ไหมจ๊ะ ไปไกลๆทีเลยไอ้โรคจิต นั่น สงสัยหลังจากนี้ต้องไปเผารองเท้าทิ้งแล้วล่ะ แหมแหม เตี้ยก็เตี้ยจะมีแรงต่อยเหรอ อย่าว่าแต่แรงต่อยเลย จะต่อยโดนหน้า คนหรือเปล่าเหอะ พ่อง เตะขา อึก สุด เตะก้านคอ นี่แก หุบปากไปอีเวน มึงสูงมาก มั้งอ่ะ อีสัตว์ วิ่งเข้าไปด้านหลัง บวกจะเตะก้านคอ ยีโง่ หันไป บวกกระทันหัน ไปตายซะ จะต่อย สกัดขา ล้ม เตะท้อง เฮ้ย วิ่งเข้าไป อัก สลบ นี่จะยืนอยู่เฉยๆอย่างนี้เหรอ หืม แตะบ่า โยนทิ้ง นอนกับพื้น กระทืบซ้ำ ยืนกลัวอยู่ นี่ถ้าจะกลัวน่ะ จะมาทำไมกันฮะ รู้ไหมว่าถ้าโดนแบบเนี้ย จะต่อย หึ ยิ้มมุมปาก จับมัดไว้ ต่อยหน้าเข้าไปอย่างแรงนอนสลบ ถอดแว่น เข้ามาสิ ยิ้ม ฮี วิ่งเข้าไป ฮ่า ไอ้พวกผู้ชายเฮงซวย เอ้ย ต่อยไปอย่างแรง สลบ ทุกคนน่ากลัวโคตร ครบสิบนาที กริ๊ง เสียงนาฬิกา ปิด หัวแตกบวกทรุดนอนกับพื้นนอนสลบ ปากแตกนิดนึง มีรอยช้ำหน่อยๆ
โคหก
กูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์ ส่วนคนอื่นในโรงเรียนโดคุริน ก็มีคนสลบและเลือดออกบ้าง นั่งทับสิง อึก เป็นไงล่ะ เจ็บไหมล่ะหืม แหมแหม ขนาดโกงขนาดนี้แล้วยังแพ้อีกนะ ตายจริง สภาพดูไม่ได้เลยนะ หึ จำไว้เลย จำไว้ล่ะ อย่าไปโกงคนอื่นอีก โดยเฉพาะ แก๊งบันนี่ กับ หัวหน้าแก๊งเรา หรือคนในแก๊งเรา สายตาน่ากลัว แก๊งบันนี่ นะคะ พวกแก หน้าไม่อายเลยนะ แพ้ได้สมเพชชะมัด มากันเยอะกว่าแท้ๆ แต่แพ้ซะได้ นึกว่าจะสนุกกว่านี้ซะอีก น่าผิดหวังชะมัด ลุกออกจากสิง ฝากไว้ก่อนเถอะ ลุกบอกวิ่งไป บ๊ายบาย ยิ้ม กลับกันได้แล้ว ทุกคนครับค่ะ สองเดือนต่อมาช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมหลังจากสอบปลายภาค ได้กี่คะแนนกันบ้างอ่ะ แปดสิบเจ็ดคะแนนวิชาศิลปะกับการงาน ฉันมันห่วยแตกเกินไป เกินไปตัวชุดคะแนนเลย ก็ดีกว่าฉันไหม ได้แปดสิบห้าคะแนนเนี่ย คนอื่นต่างกันตรงไหน ห่างกันตั้งสองคะแนน คนจ้ะจ้ะ ได้สามสิบ ได้แปดสิบสาม ได้แปดสิบสอง ได้แปดสิบเอ็ด โอ้แง่ เขาได้เจ็ดสิบแปดอ่ะ ตามที่สัญญากันไว้ก่อนสอบ คนที่คะแนนน้อยสุด เลี้ยงข้าวสนะ เย้ จะกินอะไรดีนะ นานๆเพื่อนจะเลี้ยงด้วย กระเป๋าตังค์ฉันได้กลายเป็นอากาศแน่ๆ งั้นวันนี้ไปห้างกัน ว่าแต่ พรุ่งนี้จะต้องกลับบ้านแล้วนะ ฉันด้วย อือฮึ แล้วแกจะกลับบ้านเปล่า คงไม่อ่ะ ยิ่งช่วงนี้ทะเลาะกับพ่ออยู่นะ งั้นแกไปอยู่บ้านฉันตอนปิดเทอมก่อนก็ได้นะ เฮ้ย ไม่เป็นไร เกรงใจเว้ย เฮ้ย ไม่เป็นไร เกรงใจเว้ย ไม่ต้องมาเกรงใจเลย ฉันเพื่อนแกนะเว้ย ใครแค่ให้ไปอยู่บ้านเองแค่นี้สบาย อืม ขอบใจนะ เอาเถอะ เอาเถอะ อย่าไปคิดเรื่องเศร้า ไปกินข้าวกันเถอะ ใช่ใช่ เอาเถอะนะ สัญญาก็เป็นสัญญา ฉันได้คะแนนน้อยสุด ฉันก็ต้องเลี้ยงแหละนะ แกอยากกินไร กินเต็มที่เลยอะ ทุกคน เย้ ที่ห้าง ไปกินร้านไหนดีนะ ร้านนั้นไหมร้านนั้นไหม เอาดิเอาดิ อยากกินอยู่พอดี อืม เคเค หลังจากนั้น จะทานแล้วนะคะ ฮ่า เงินฉัน กินได้แล้วนะ ยัดผักใส่ปากนาโมะ เออ โมโนะ งอกิน ระหว่างที่สาวๆกำลังกินกันอยู่ นามุ เดินมา หันไป ทำตะเกียบตก นาย มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทุกคนตกใจ ไม่เจอกันนานเลยนะ กะ แก